ที่คุยกันถึงเรื่องเขาส่งผ่านมาทางน้องชายแล้ว สื่อสารก็ด้วยภาพคือเขาส่งจิตนะคะหรือว่าส่งกระแสเอาโทรจิตกระแสจิตลงมาหาที่น้องชาย
ค่ะ
แล้วน้องชายก็วาดภาพ
วาดภาพเขาไม่พูดแต่วาดภาพค่ะ เขาพูดไม่ได้ค่ะตอนนั้นเขาไม่
อืม อ่ะคุณพอได้ภาพมาอยู่ในมือแล้วนะผู้ชมคะ
อืม นี่คือภาพที่น้องชายวาดออก
ค่ะ
อันนี้ที่วาดออกมา
มานะฮะ
เขาวาดไว้หลายภาพเลยค่ะ
คุณพอต้องต้องให้พี่พี่คุณพี่ต้องช่วยอธิบายนิด
โอเค อธิบายไปทีละภาพเลยก็แล้ว
พี่สุขใจอธิบาย
ค่ะ
กันนะฮะ
อ่า
ไอสามอันอันอันนี้อันนี้วันแรก
ไม่ใช่อันนี้วันที่สามวันที่สื่อสารวันแรกที่เขาลงมาที่บอกว่ามีคลื่นลงมา
อ๋อต้องดูดูอย่างนี้เดี๋ยวผมถือให้ครับมา
ค่ะ
นี่นะคะ
อย่างนี้นะฮะ
คือเวลาคลื่นลงมาเนี่ยเขาจะพูดไม่ได้แล้วเวลาจับปากกาเขาจะจับทำนองนี้
ค่ะ น้องชาย
จะจับอย่างนี้แล้วก็ทุกภาพที่วาดก็คือวาดด้วยภาพแบบนี้
ค่ะ เขียนแบบนี้
อืม
อันนี้คือสัญลักษณ์ของเขาคือเขาจะเป็นสัญลักษณ์ดอกบัวบานนะฮะก็คือสัญลักษณ์ของดาวเขา ดาวโลกุกตาปากระดิกกองนะฮะ
เขามานอกนอกนอกจักรวาล
แล้วก็มาจากนอกคนละจักรวาลกับเรา
อันนี้เขาเขียนว่า
ซึ่งภาพเนี่ยเวลาเขาจับเนี่ยเขาจะเขียนวาดแบบนี้แล้วก็ทุกภาพที่วาดนี่จะเป็นแบบนี้หมดนะคะอันนี้ภาพนี้ก็คือสื่อความหมายก็คือ
ค่ะ
จักรวาลของเขานะฮะใหญ่กว่าของเรานะคะจักรวาลของเขาจะมีดวงอาทิตย์แล้วก็มีโลก โลกของเขามากกว่าซึ่งซึ่งในวงโคจรเนี่ยจะมีเรียกว่าอ่าอะไรอะฮะก็คือมีดวงอาทิตย์แล้วก็มีของเรามีเก้า
อืม
เขาอยู่คนละ
ใช่ไหมคะ
เก้า
ดาว
อ่า
ค่ะ
จักรวาล
ในระบบ
ของเขามี
กัน
สุริยะ
มากกว่าค่ะ
ค่ะระบบสุริยะจักรวาลซึ่งมีหลายระบบ
เขาเดินทางของเราต่างจักรวาล
เท่านี้ของเขาของเขาใหญ่
ของเขาใหญ่
ของเขา
ของ
กว่า
ใหญ่ค่ะ
เขาใหญ่
เดี๋ยวก่อนแล้วใครเป็นคนแปลจากภาพวาดคะหมายความว่าพอน้องชายก็วาดไปอย่างนี้แล้วใครเป็นคนแปล
คุณพ่อค่ะ
เอาคุณพ่อแปล
ค่ะคุณพ่อแปล
ไหนคุณพ่อมีภาพไหนอีกไหมฮะแหมมัน
ตรงนี้นะครับ สดฮะ
เขาวาดภาพเขา
ค่ะ ค่ะอันนี้คือเขาวาดภาพ ร่างของเขาอะค่ะเขาจะมีเขาจะมีแสงแสงออกจากตัวทั่วเลยนะคะแล้วตรงขีดสี่เหลี่ยมตรงหน้าอกเนี่ยนะคะจะเห็นไหมคะอันนั้นคือเขาคล้ายเขาบอกว่าเป็นแบตเตอรี่คล้ายๆกับจะมีพลังงานที่ท้อง
ค่ะ
อืม
แล้วก็ข้างบนนี่ที่ว่าเป็นมีเป็นเสาอากาศขึ้นมานะเขาจะสื่อสารกันด้วยคลื่นเขาจะไม่ได้ใช้ปากพูดแบบเรา
ค่ะ โอ้เหมือนที่เราเคยดูการ์ตูนคุณพ่อไหม
ค่ะ แล้วก็
การ์ตูนอวกาศมีนี่ถ้าดิฉันแปลนะเสร็จกันเลยนะฮะเป็นอย่างนี้ดิฉันว่าคนเป็นคนที่แฮร์รี่ขนดกมากนะฮะ
อันนี้ที่ที่ออกมานั่นคือแสงแสงที่เป็นแสงถ้าบอกถ้าไปถ่ายภาพออร่าเขาจะมีแสงทั้งตัวก็คือจะออกมา
คงไม่ใช่แสง เออเออเออ เรืองไปหมด
ทั้งหมดค่ะแล้วก็
อืม
สิ่งที่ขึ้นมาข้างบนเนี่ยเขาบอกมันไม่ใช่เป็นเหล็กหรือเป็นอะไรจะเป็นคล้ายๆกับเส้นผมเรานะฮะแต่จะพันพันขึ้นไปเป็นเสาเดียวสำหรับรับคลื่น เขาจะสื่อสารกันด้วยคลื่นเพราะฉะนั้นที่ภาพต่อไปได้ไหมคะ
อืม ได้ครับ
จะมีภาพที่
ที่ขั้นนะภาพที่ขั้นนะ
ที่ขั้นไว้นี้นะฮะ
ค่ะค่ะ
มันมีหลายภาพมากนะ
ที่สุดท้ายนี้ใช่ไหมฮะ
ฮะใช่ค่ะ
นี่คือ
อันอันนี้คือเขาจะมียานใหญ่มาลอยอยู่นะคะอันนี้ก็คือ
อันอันนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
นี่คือยานใหญ่
ค่ะยานใหญ่เนี่ยเขาจะมียานเล็กออกมาจากยานใหญ่นะคะ
อืม
มีลูกๆ
เนี่ยนะคะ
ลูกๆอยู่
ค่ะค่ะ เขาจะเวลาเขาเวลาเข้ามายานใหญ่ลอยอยู่เนี่ยนะคะยานเล็กเขาจะบินออกมาซึ่ง
อ่า
ถ้าเรานัดหมายว่าจะมา ซึ่งน้องชายเนี่ยพอขึ้นลงแล้วจะชี้ว่าจะมาตรงนี้ให้ออกมายืนดูเนี่ยเขาจะปล่อยยานยานออกจากยานใหญ่
แล้วถูกจุดเลยใช่ไหมเขาจะออกยานเล็กลงมา
แล้วมาเลยฮะ เขาพอชี้แล้วเขาจะดิ่งมาเลยฮะ
ที่เห็นนี่คือที่เราเห็นประจำนี่คือยานเล็กนั่นเอง
ยานเล็ก
ใช
ยานให่ญ่เขาจอดอยู่ไกลไหมฮะยังไงฮะ
ยานใหญ่นะฮะอันนี้ก็คงจะเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาจะมีท่านนั้นนะฮะชื่อคุณโสภานะฮะได้มีการเห็นเห็นยานเล็กอ่ะบินเข้าไปในยานใหญ่ซึ่งทำเป็นดาวลอยอยู่ข้างบนนะฮะแล้วก็ยานเนี่ยแวบๆผ่านเราไปเนี่ยเขาเข้าไปในยานใหญ่ซึ่งยานใหญ่นี่ก็เป็นไฟ
อืม
เหมือนดาว
ซึ่งตรงเนี้ยคุณโสภาเสื้อเหลืองนะคะ ได้
ไหนคะคุณโสภา
ค่ะได้เป็นคนมองเห็นเมื่อสองสามวันเนี่ยฮะ
เพิ่งจะเห็นเมื่อเร็วๆนี้
จริงอ่ะคุณโสภาเล่าสิคะที่ภาพที่เห็นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ก็คือลักษณะเป็นยานแล้วก็บินไปแต่ว่าเป็นยานลำเล็กนะคะ เสร็จก็ค่อยๆบินไปแล้วเผอิญว่ามันจะเป็นเส้นทะแยงมุม มีอีกอีกดวงหนึ่งก็คือตอนแรกก็คิดว่าเป็นดาว แต่ว่าอยู่กับที่นะคะ เสร็จแล้วก็มีแสงกระพริบมาเรื่อยๆ ก็กำลังจะมองว่ายานลำอีกลำหนึ่งเนี่ยจะบินไปทางไหน ก็ปรากฏว่าค่อยๆบินบินบินไปแล้วก็ไปเข้าตรงตรงที่เป็นดาวที่คิดว่าเป็นดาวตรงนั้นซึ่งใหญ่กว่าค่ะ
ค่ะ ซึ่งใหญ่กว่า
แล้วก็บินแล้วก็เข้าไปข้างในแล้วก็หายไปเลย
นี่เดี๋ยวก่อนนะคะขอบอกเลยว่าฟังดูนะคะมันคือเหลือเชื่อคือมันน่าเชื่อไม่น่าเชื่อมากๆนะนี่พี่ก็เริ่มลังเลเอางี้เมื่อกี้นี้ทั้งสามท่านกล่าวถึงอาจารย์เทพนมนะคะท่านเป็นผู้ที่สนใจและศึกษาเรื่อง
ค่ะ
ยู เอฟ โอ ทั้งของไทยและต่างประเทศนะคะซึ่งท่านศึกษาจริงจังมาหลายปีทีเดียววันนี้ VIP ต้องเชิญท่านมาคุยดีกว่าจะได้รู้เรื่องรู้ราวกันไปเลยนะคะขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรนายแพทย์เทพนมเมืองแมนค่ะ
ใช่
ขยับไปเถอะ ใส่ตั้งค่ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์ให้อาจารย์นั่ง
อาจารย์ตรงไหนดีคะเอาตรงนี้ไหมคะได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ตรงนั้นเลยครับ ใกล้คนสวยดีกว่าครับ
ขอบพระคุณค่ะเอาคนไหนคะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
โอ้โหอาจารย์เชิญเลยค่ะแหมก็มีมีมีการกล่าวอ้างชื่ออาจารย์เมื่อกี้นี่แทบจะตลอดเวลานะคะ
นะ
อาจารย์รู้จักกับครอบครัวครอบครัวนี้มาก่อนไหมคะ
ก็ก็เคยเขาเคยเชิญให้ผมไปดูที่เขากะลาฮะ
ค่ะ
เพราะผมศึกษาเรื่อง ยู เอฟ โอ อยู่นะก็
อืม
ผมแล้วผมผมก็ไปดูผมไปดูหลายครั้งเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนๆที่จากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นยี่สิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบางคนท่านเป็นพลเรือพลเรือโท พลเรือเอกอะไรต่างๆท่านไปดูด้วยนะว่าเพราะพวกนี้เขาอย่างโดยเฉพาะทางทหารอากาศเนี่ยเขาเชี่ยวชาญเรื่องเรือบินนะนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะให้สเกจว่าเรือบินที่ออกจากดอนเมืองที่จะบินผ่านอย่างนั้นน่ะเวลาเท่าไหร่อะไรต่างๆฮะ
อ๋อคือคือให้เช็คให้แน่ว่าไม่ใช่เรือบินนะ
ฮะ
อืม
แล้วก็ผมมีนาฬิกาแคสซิโอที่มันบอกได้ว่าขณะนี้มีดาวเทียมอยู่เหนือหัวเราหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะเพราะบางทีมันอาจจะจากดาวเทียมอะไรก็ได้
อืมอืมอืม อืมอืม
ค่ะ
แล้วก็ นั้นเวลาที่ระบินบินผ่านแล้วก็ดาวเทียมมีอยู่หรือเปล่านะเพราะบางทีดาวเทียมทำให้เราเห็นได้ก็ไปดูนะก็ ที่เป็นระบิน เห็นชัดก็มีเพราะระบินเนี่ย มันจะมีไฟปีกนะ ไกลแล้วก็ไฟตรงกลางแบบแบบแล้วมีไฟข้างหลังด้วย
ค่ะ
แล้วมันมีเสียงนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อพวกที่มีไฟอยู่ใกล้ๆนะ หรือว่ามีไฟวิ่งเป็นราวเลยนะระบินมันไม่มีแบบนั้นนะแล้วก็ ไม่มีเสียงนะ
อืม
แล้วก็บินหรือบางทีมามามาลอยอยู่เฉยๆหรือว่าถอยหลังระบินมันถอยหลังไม่ได้นะ
อืม
ลอยแล้วเราผมผมผมก็ไปดูกันแล้วเราก็ถ่ายวิดีโออะไรเงี้ย บางบางบางเครื่องเนี่ยก็เป็นระบินนะเราดูกันแล้วเราดูกันหลายๆคนแล้วเราก็มา มาปรึกษากันว่านี่เป็นระบินหรือไม่ใช่ระบินนะแต่ว่าก็มีหลายลำเหมือนกันที่เราอธิบายไม่ได้นะ
ค่ะแสดงแสดงว่าอาจารย์เจอกับครอบครัวนี้บ่อยคนแรกที่เจอที่งานใช่ไหมคะ
หรือว่าถ่ายถ่าย ก็ฮะก็เจอฮะ
อ๋อแล้วก็ได้เตรียม
เขาเราก็เชิญก็เชิญไปไงให้ไปดู แล้ว
อ๋อ
ได้บอกเขาว่าเขาคิดว่าเราคิดว่าเป็นอะไรเพราะเราพยายามศึกษาเอาทางด้านวิทยาศาสตร์ก็มาจับด้วยนะ หรือเขาบอกถ้าเผื่อพวกจานบินนี่มาเนี่ยเอาเข็มทิศวางเนี่ยมันจะหมุนติ้วเลยนะเข็มทิศจะหมุนติ้วเลย
อืมอืม
ผมก็มี